ตัวอย่างถัดไปครับ อย่างเช่น x กำลังสอง e กำลัง x dx ทีนี้เราจะมาหัดใช้ตารางแทนนะครับ เพราะว่าดูง่ายดีนะครับ ตรงนี้จะเป็น u กับ dv นะครับ เราจะได้ไม่ต้องจำอะไรมากนะครับช่วยครูทำหน่อยครับ u คืออะไรครับ แล้วก็ dv คืออะไร คุณอาจจะทดของคุณมาข้างๆ lite ตกลงตัวนี้ครูเจออะไรก่อนครับ x กำลังสองเป็นพวกไหน อยู่ตรงไหน x กำลังสองเป็นพวก a e กำลัง x เป็นพวก e เพราะฉะนั้นเราเจอ a ก่อนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องกลายเป็นอะไรครับ x กำลังสองตัวนี้เป็นอะไรครับ
U
u นะครับ และ dv คืออะไรครับ จริงๆคือ e กำลัง x dx ใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้ใส่แค่ e กำลัง x เพราะว่าเป็นแบบตาราง โอเคนะครับ ทีนี้ครับมันมีข้อยกเว้นตรง u นิดนึงนะครับ คือถ้า u นะครับเป็นพหุนามกำลังสองนะครับกำลัง n ก็ได้นะครับ เราจำเป็นจะต้อง diff นะครับ จนกระทั่ง จนกระทั่งเขาเป็นค่าคงที่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แปลว่าในขั้นตอนนี้เนี่ย ขั้นตอน du เนี่ย อาจจะไม่ทำครั้งเดียวครับ ก็คือหมายความว่าเราต้อง diff integrate ใช่ไหมครับ แล้วก็ diff ทางนี้ก็ diff ทางนี้ก็ integrate ไปจนกระทั่งฟากทางด้านซ้ายเนี่ยกลายเป็นค่าคงที่ครับโอเคนะครับ กลายเป็นค่าคงที่ เมื่อไหร่ก็คือหยุดนะครับโอเคนะ เพราะฉะนั้นในกรณีที่ u เป็นพหุนามยกกำลัง n เนี่ยนะครับ เราจะต้อง diff ไปจนกระทั่งมันเป็นค่าคงที่ก่อน เราถึงจะหยุดกระบวนการการใช้ตารางทีนี้คุณช่วยมาครูมาดูหน่อยสิครับ ว่าเราจะทำไงกับตัวนี้ ช่วยๆกันทำครับทำทันไหมเอ่ย Du diff ได้อะไรครับ diff ลงมาได้อะไร diff ลงมาได้อะไร ตารางถัดไป สอง เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ขั้นนี้ก็ อินทิเกรต อินทิเกรต e กำลัง x ได้อะไรพอดี อินทิเกรต e กำลัง x dx ได้อะไรครับ ตรงนี้ ได้อะไรเอ่ย ได้ e กำลังเท่าไหร่ครับ e กำลัง x เนาะครับ โอเคเนาะ แล้วทำไงต่อครับ หยุดหรือยังครับ ตรงนี้หยุดหรือยัง หยุดกระบวนการหรือยัง ยัง เพราะว่าตรงนี้ยังไม่ใช่ค่าคงอะไรครับ ไม่ใช่ค่าคงที่ เพราะฉะนั้นทำอะไรต่อครับ ทำอะไรต่อเอ่ย ดิฟต่อนะครับ ตรงนี้ก็เลยต้องอินทิเกรตลงมาอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งอินทิเกรต e กำลัง x ได้ e กำลัง x โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ หยุดหรือยังครับ รู้ รู้ยังว่าหยุด รู้แล้ว เพราะว่าตรงนี้เป็นอะไรแล้ว ค่าคงที่ยัง ค่าคงที่แล้วนะครับ โอเคเนาะ หยุดแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ลากเส้นครับ ทะแยง ทะแยง และบรรทัดสุดท้ายให้นอนนะครับ เครื่องหมายสลับกันเป็นอะไรครับ บวก อะไรนะ ลบ แล้วก็บวก นะครับ เพราะฉะนั้นการอินทิเกรตตัวนี้ออกมาเป็นอะไรครับ บรรทัดแรกทำอะไรครับ ได้ค่าอะไรครับ ทะแยงเอามาทำอะไรกัน ทะแยงเอามาทำอะไรกัน คูณกัน เก่งมากครับ ก็ได้ x กำลังสอง e กำลัง x ใช่ไหมครับ เครื่องหมายข้างหน้าเป็นอะไรครับ เออ แบบนี้เนาะ นะครับ ตัวที่สองครับ ทะแยงเอามาทำอะไรกันอีกแล้ว ยังทะแยงอยู่เลย ทะแยงอยู่เลย ทะแยงก็เอามาทำอะไรกัน เครื่องหมายข้างหน้าเป็น เออ เพราะเราไล่ตามบวกลบบวกตรงนี้เนาะ โอเคนะครับ แล้วตัวสุดท้ายครับ นอนแล้วนะครับ นอนแล้วตัวนี้ได้อะไรครับ เอามาทำอะไรกันครับ นอน อินทิเกรตนะครับ ก็จะเป็น สอง e กำลัง x ตัวนี้ นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะได้ลอกตัวบนมานะครับ นะครับ ซึ่ง สอง ก็อินทิเกรต e กำลัง x dx นะครับ ซึ่งได้ สอง e กำลัง x บวก สี่ นะครับ โอเคนะ เริ่มจะเห็นแนวโน้มการบายพาส แล้วหรือเปล่าครับ เริ่มเห็นหรือยัง เห็นไหมครับ เห็นแนวโน้มอยู่เนาะ ก็จะจับทางได้นะครับ หรือว่าใครตามไม่ทันอะไรยังไงบอกนะครับ ไม่ทันตรงไหนบอกนะครับ ส่วนใหญ่ข้อบายพาสจะออกมาราวๆ เอ่อสองข้อในข้อสอบเก่าเนาะแต่ก็ไม่รู้ข้อสอบช้อยเป็นยังไงนะฮะ นะครับตรงนี้ตามทันเนาะ